อาร์เตต้าสุดเซ็ง อาร์เซน่อลบุกข่มแต่พ่ายลิเวอร์พูล 0-1 จากฟรีคิกของโซบอสไล ศึกพรีเมียร์ลีกที่แอนฟิลด์ครับ อาร์เซน่อลต้องพบกับความพ่ายแพ้เกมแรกของฤดูกาล หลังเล่นดีกว่าแต่โดนทีเด็ดจากลูกฟรีคิกของโดมินิค โซบอสไลในนาทีที่ 83 ส่งผลให้ลิเวอร์พูลเฉือนชนะ 1-0 เก็บ 3 แต้มสำคัญได้สำเร็จ มิเกล อาร์เตต้ากุนซือปืนใหญ่ยอมรับว่าผิดหวังกับผลลัพธ์ แม้ลูกทีมจะครองเกมและสร้างโอกาสได้เหนือกว่า แต่ขาดความเฉียบคมในการจบสกอร์ พร้อมชี้ว่าเกมนี้ถูกตัดสินด้วยความผิดพลาดเพียงเล็กน้อย และช่วงเวลาสุดมหัศจรรย์ของคู่แข่ง อาร์เตต้ายังกล่าวต่อไปครับว่าทีมของเขาเล่นได้ดีกว่าฤดูกาลก่อนมาก แต่ไม่สามารถเปลี่ยนโอกาสให้เป็นประตูก็ยากจะคว้าชัยในเกมใหญ่แบบนี้ โดยเฉพาะเมื่อคุณเสียผู้เล่นสำคัญครับทั้งโอเดการ์ด ฮาแวร์ตซ์ ซาก้า และซาลิบาไปพร้อมกัน แต่แม้จะแพ้กุนซือชาวสเปนก็ยังมองในแง่บวก ชมว่าลูกทีมนั้นสร้างปัญหาให้ลิเวอร์พูลได้มากที่สุดในรอบหลายปี และมั่นใจว่าการมาของเอเบเรซี่ เอเซ่จะเพิ่มมิติให้กับทีม หลังได้ประเดิมลงสนามในฐานะตัวสำรองในเกมนี้ ผลการแข่งขันนี้อาร์เซน่อลสะดุดเป็นครั้งแรก ขณะที่ลิเวอร์พูลยังคงเก็บชัย 3 นัดรวดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2025-2026